สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับการสรุปเนื้อเรื่องของ Digimon Seekers Part สอง นี้นะครับผมขอใช้เวลานิดหน่อยนะครับไม่กี่วิในการทวนเรื่องราวให้เนาะว่าเรื่องราวของ part ที่แล้วก็คือนากาซุมิเอจิผู้เป็นพระเอกนะครับเขาได้ไปเจอกับตัวละครที่มีชื่อว่าริวเซนจิซึ่งก็เป็นศาสตราจารย์เป็นประธานบริษัทที่มีการคิดค้นพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Digital World แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการมอบหมายภารกิจให้กับเอจิที่เอจินั้นน่ะจะต้องไปเลี้ยงดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าลูกามอนครับซึ่งลูกามอนก็อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Digimon Linker ซึ่งก็เป็นดิจิมอน bracelet นะครับที่เป็นเหมือนสมาร์ทวอชติดอยู่ที่มือซ้ายของเขานั่นแหละครับแล้วเอจิก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกามอนได้ออกมาค่อนข้างดีเลยโดยหลังจากที่เอจิเลี้ยงดูไปแล้วก็ feedback ค่อนข้างดีนะครับก็จะมีการพูดคุยปรึกษาเรื่องราวกันที่เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวศาสตราจารย์เขาจะมีภารกิจใหม่มอบให้กับเอจิแล้วต้องบอกเลยว่าเนื้อหาของ part สองที่ผมเตรียมมานี้นะครับมันจะมีเรื่อง peak อันหนึ่งด้วยนะว่าการไป Digital World ของภาคนี้จะไม่เหมือนกับในเรื่องราวที่ท่านผู้ชมได้ดูมาในอนิเมะเป็นแน่แท้ครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วมาต่อกับเรื่องราวของเอจิที่พูดคุยกับศาสตราจารย์เกี่ยวกับภารกิจใหม่กันเลยนะครับศาสตราจารย์ริวเซนจิมีการพูดคุยกับเอจิเรื่องของการเลี้ยงดูลูกามอนว่าตอนนี้ลูกามอนเองก็ถูกเลี้ยงดูได้อย่างดีแล้วนะแม้ว่าเอจิเองจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกามอนในแง่ที่ว่าลูกามอนเป็นดิจิมอนที่กินจุมากๆขณะที่ว่าเอจิเขาเลี้ยงดิจิมอนไว้สามตัวโดยทั้งหมดนั้นจะเป็นทีราโนมอนทีราโนมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยที่ว่าก็กินเยอะแล้วแล้วสามตัวนี้ยังกินสู้ลูกามอนตัวเดียวแทบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วลูกามอนเป็นดิจิมอนที่จำเป็นต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูสูงมากแต่ว่าเอจิก็ยังโอเคอยู่ว่าถ้าเลี้ยงลูกามอนไปแล้วถ้าลูกามอนสามารถวิวัฒนาการได้ศาสตราจารย์ริวเซนจิก็จะมีการมอบโบนัสรางวัลเงินพิเศษให้กับเอจิเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูลูกามอนต่ออีกทีหนึ่งนั่นเองครับแล้วทีนี้เอจิที่กำลังคุยกับศาสตราจารย์เรื่องของ feedback ว่าเขาสามารถเลี้ยงดูลูกามอนได้ดีนะโดยหลังจากนี้ก็อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพของเอจินิดนึงนะว่าเอจิคุงทำไมเธอถึงมาเป็น cracker ซึ่งอาชีพ cracker นะครับเป็นอาชีพที่กว้างในจักรวาลของ Digimon Seeker นี้เป็นอย่างมากเลยนะก็คือเป็นอาชีพที่ว่าทำการใดๆเกี่ยวกับเรื่องของ network มีการไปเอาพวกสินค้าที่อยู่ใน network ถ้าเป็นในโลกความจริงของเราก็เหมือนกับพวก เอ็น เอฟ ที อย่างเงี้ยนะครับเอามาไว้บรรจุกับตัวเองแล้วก็สามารถที่จะนำไปขายในสื่อกลางตลาดของจักรวาลนี้เช่นกันซึ่งส่วนกลางการตลาดที่รับซื้อหรือให้คำปรึกษาใดๆเกี่ยวกับสินค้าดิจิทัลนะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่มีชื่อว่ากริมซึ่งหน่วยงานของกริมก็ดูแล้วจะรู้เรื่องราวของโลกดิจิทัลในเรื่องราวของ Digimon Seeker นี้ด้วยนะครับโดยเสริมให้ว่าอย่างเอจิอย่างเงี้ยนะครับระหว่างที่เลี้ยงดูเขาก็จะมีการเปิดคู่มือมีการไปปรึกษาหน่วยงานของกริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลดิจิมอนว่าดิจิมอนของเราอยู่ใน network แบบนี้เราสามารถเลี้ยงดูมันได้อย่างไรซึ่ง Cracker อย่างเอจินะครับก็สามารถที่จะปรึกษากับหน่วยงานตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของ Digital World ในเรื่อง Digimon Seeker นี่นะครับมันจะยังค่อนข้างไม่เป็นสากลในโลกมนุษย์นะครับหมายความว่ามนุษย์ที่รู้เรื่องราวของ Digital World เนี่ยยังพอมีน้อย แต่ทีนี้พวกแครกเกอร์นะครับก็จะพอรู้เรื่องราวการมีตัวตนอยู่ของ Digital World บ้าง แต่ก็มีบางคนซึ่งเอจิตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นนะครับที่คิดไปว่าดิจิมอนเนี่ยเหมือนเป็นแค่ เอ ไอ ที่อยู่ในระบบ network ไม่ได้มีชีวิตอะไรพวกนี้ แต่ว่าพอได้เจอกับศาสตราจารย์ริวเซนจิปุ๊บก็ได้รู้ว่าดิจิมอนเนี้ยมีตัวตนอยู่จริง และเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งอ่าซึ่งตัวนี้ผมขอพูดอย่างนี้นะว่าดิจิมอนที่อยู่ในโลก network แม้ว่าจะมีการใส่เข้ามาใน device ของ Digimon Dog ของเอจิหรือใครๆก็ตามที่เป็นแครกเกอร์เนาะพวกดิจิมอนเนี่ยเหมือนว่ามีตัวตนอยู่ที่ Digital World อยู่แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยพวกเอจิก็คือสามารถติดต่อสื่อสารกับดิจิมอนที่ตัวเองนั้นมีไว้ในครอบครองได้นั่นเองครับแล้วทีนี้เนี่ยการที่เขาเป็นแครกเกอร์เนาะซึ่งศาสตราจารย์เนี่ยเขาคุยเรื่องแครกเกอร์กับเอจิเอจิก็บอกว่าเขารู้สึกสนใจแครกเกอร์ตั้งแต่ตอนมปลายแล้ว แล้วก็อยากจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะก็เลยเลือกที่จะเป็นแครกเกอร์แล้วก็มีการจับดิจิมอนต่างๆนานามาตามที่มีการซื้อขายในตลาดแล้วก็เอาไปขายเพื่อที่จะเอารายได้มาเลี้ยงตัวเองได้ ซึ่งอย่างการรับงานของศาสตราจารย์ริวเซนจิตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละที่ทำให้เอจินั้นสามารถที่จะแบบว่ามีรายได้เสริมจากการเลี้ยงดูลูกามอนเนาะแล้วศาสตราจารย์ก็ถามถึงความฝันของเอจิว่าเป็นแครกเกอร์แบบไหนอยากเป็นแครกเกอร์อะไรยังไงในอนาคตเอจิก็บอกว่าอยากจะเป็นแครกเกอร์มืออาชีพแฮกเกอร์มือฉมังครับซึ่งถ้าเป็นความหมายของในเรื่องราวของ Digimon Seeker เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่แบบว่า control ดิจิมอนได้ดีนะครับผมสามารถที่จะจับสามารถที่จะวิจัยแล้วก็รู้เรื่องราวของดิจิมอนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเอจิจะมีการพูดกับศาสตราจารย์ด้วยว่าผมอยากเป็นคนที่รู้เรื่องดิจิมอนได้เหมือนกับศาสตราจารย์ครับอ่าก็จะมีเรื่องราวของมุมนี้นะครับแต่ก็มีความเป็นแครกเกอร์ด้วยก็จะมีเรื่องราวของการจับเลี้ยงดูดิจิมอนอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วทีนี้ศาสตราจารย์ก็จะมีการถามเอจิไปว่าเธอรู้จักองค์กรองค์กรหนึ่งของแครกเกอร์หรือเปล่าองค์กรนั้นที่มีชื่อว่า เอส โอ ซี ซึ่ง เอส โอ ซี ย่อมาจาก Sons of Chaos ครับ Son of Chaos ก็ตรงตัวเลยนะครับผมบุตรแห่งกาลียุคนั่นเองครับพอถามปุ๊บนะครับแน่นอนสำหรับเอจินะครับที่เขาเป็นแครกเกอร์ที่ค่อนข้างจะเป็นมือใหม่แล้วองค์กร Son of Chaos ที่เป็นแบบว่าองค์กรรวมแครกเกอร์มืออาชีพมากมายก่ายกองเอจิก็คือรู้ชื่อเสียงเรียงนามมาซึ่งองค์กรองค์กรนี้เนี่ยเท่าที่เอจิรู้ข้อมูลนะครับก็คือบอกกับศาสตราจารย์ไปว่าผมก็ได้ยินชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีมาเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นองค์กรที่น่าจะร้ายอยู่พอสมควรเลยศาสตราจารย์ก็บอกว่าเท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ผมก็จะบอกเอจิคุงว่ามันเป็นข้อมูลที่บ่งบอกได้เหมือนกันว่าองค์กรเนี้ยดูแล้วจะกระทำการที่ชั่วร้ายแล้วก็ไม่ค่อยเห็นหัวดิจิมอนเท่าไหร่แม้ว่าจะมีบุคคลที่รู้ว่าดิจิมอนเป็นสิ่งมีชีวิตแต่พวกเขาก็ยังเอาพวกดิจิมอนมาทำการที่ผิดกฎหมายในโลกแห่งความเป็นจริงกล่าวคือการเอาดิจิมอนมาทำอาชญากรรมที่โลกแห่งความเป็นจริงของเราซึ่งต้องบอกตรงนี้นะครับว่าในเรื่องราวของ Digimon Seekers มีการอธิบายด้วยว่าพวกอาชญากรรมต่างๆนะครับบางทีมีไปแฮกเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภคการค้าคมนาคมอะไรแบบนี้เพื่อให้มันเกิดความเสียหายแล้วก็ไปมีผลประโยชน์กับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรพวกนี้นะครับคือในรายละเอียดผมยังไม่ลงก็แล้วกันนะครับแต่ว่าการใช้ดิจิมอนที่ไปทำนู่นทำนี่ในโลก network โดยไม่สนใจเลยว่าดิจิมอนจะเป็นตายร้ายดียังไงด้วยนะครับนี่ก็เป็นวิธีการที่พวก Sons of Chaos มีการปฏิบัติกับดิจิมอนแล้วมันก็ทำให้เกิดภัยร้ายกับโลกมนุษย์มากมาย ซึ่งพวกแครกเกอร์ที่ทำงานใน Son of Chaos เป็นแครกเกอร์มืออาชีพที่ตามตัวจับได้ยากมาก ในโลกมนุษย์ของเราก็มีองค์กรเล็กๆ ที่พอจะกำกับดูแลดิจิมอนไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายไม่ให้โดนแครกเกอร์ชั่วร้ายจับไปได้บ้าง แต่ต้องบอกเลยว่าพวกแครกเกอร์มืออาชีพมันจะทำให้ตามตัวจับไม่ได้ ซึ่งนั่นเป็นปัญหาใหญ่ของโลกมนุษย์กับโลกดิจิทัลที่ถ้าเกิดว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งมันกระทำการชั่วร้ายแบบนี้ เราก็ต้องพยายามสืบต้นตอแล้วก็จับให้ได้คาหนังคาเขาว่าองค์กรเนี้ยมันกระทำการชั่วร้ายต่อ digital world มากน้อยแค่ไหน โดยตอนนี้ข้อมูลที่มีการบ่งบอกแล้วก็เล็ดลอดมายังตัวของศาสตราจารย์แล้วก็มีการเอามาคุยกับ เอ จี ก็คือว่ามี leader คนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าองค์กรที่มีชื่อว่าทาทาลอสครับ ซึ่ง leader ทาทาลอสเป็นแครกเกอร์ในตำนานที่อยู่ในองค์กร Son of Chaos แล้วก็ทุกวันนี้แทบจะไม่มีใครรู้ตัวจริงเกี่ยวกับเขาเลย แม้แต่ในองค์กร องค์กรก็คือจะมีการกำกับดูแลภายใต้ทาทาลอสแต่ว่าทาทาลอสมีการปิดบังตัวเองแบบมิดชิดมาก คนที่จะเข้าถึงตัวเขาได้ได้พูดคุยกับเขาจริงๆ ก็คงเป็นผู้บริหารระดับสูงอีกทีหนึ่งซะด้วย ซึ่งพอผมอ่านเรื่องราวถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับนึกถึงโคนันขึ้นมาทันทีนะครับว่าแหมมีหัวหน้าองค์กรด้วย มีผู้ที่ใกล้ชิดกับท่านผู้นั้นอะไรแบบนี้นะครับเออซึ่งตัวนี้แหละครับมันก็เป็นประเด็นที่ศาสตราจารย์จะบอกกับเอจิว่าอยากให้เอจิเนี่ยแฝงตัวเข้าไปใน เอส โอ ซี หรือ Son of Chaos แล้วก็พยายามที่จะล้วงลึกเข้าใกล้พวกผู้บริหารแล้วก็หาตัวจริงของทาทาลอสมาให้ได้ว่าทาทาลอสเขากำลังมีแผนอะไรที่เป็นรูปธรรมที่ต้องการคุกคาม digital world โดยถ้าเราได้ข้อมูลตัวนั้นมา มันก็จะเป็นข้อมูลที่รัดกุม แล้วก็สามารถที่จะจับกุม หรืออาจจะล้มล้างองค์กรนี้ไปได้เลย โดยที่ว่าองค์กรนี้มันเป็นองค์กรชั่วร้ายที่ใช้งานดิจิมอนได้อย่างคล่องแคล่ว แต่กลับไม่เห็นคุณค่าชีวิตของดิจิมอน ใช้งานดิจิมอนเป็นว่าเล่น เรื่องราวชั่วร้ายต่างๆที่องค์กรนี้กระทำถ้าเกิดว่าเราล้มล้างองค์กรนี้ได้ เท่ากับว่าเราจะช่วย digital world ได้ การกระทำนี้เป็นการกระทำเพื่อ digital world จริงๆนะเอจิคุงเอจิที่พอรู้อยู่แล้วว่าองค์กรนี้มันชั่วร้ายขนาดไหน แล้วก็ภายในอนาคตอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับ digital world ได้ ถ้าองค์กรนี้ยังทำเรื่องชั่วร้ายต่อไป แล้วพอศาสตราจารย์มีการนำเสนอว่าเขาเนี่ยต้องแทรกซึมไปในองค์กรนะ เพื่อที่จะล้วงลึกข้อมูลไปหาตัวบอสได้ แม้ว่างานนี้มันจะเสี่ยง แต่ดูแล้วถ้าเป็นการทำเพื่อ digital world มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง แล้วทีนี้สิ่งหนึ่งที่เอจิเขาคิดตอนนี้นะครับ มันก็คือเรื่องที่ว่าเมื่อกี้ความฝันที่เขาเล่าให้ศาสตราจารย์ฟังเนาะ ก็คือการเป็นแครกเกอร์มืออาชีพ เป็นแครกเกอร์แนวหน้าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเอจิเองก็คงคิดว่าการจะเติบโตไปถึงระดับนั้นได้ ก็คงต้องท้าทายกับพวกแครกเกอร์มืออาชีพอย่าง เอส โอ ซี ซึ่งเรื่องราวมันก็ดูเข้าเขาดีนะครับว่าเอจิสามารถที่จะใช้หน้าที่การงานตรงนี้ในการที่ทำให้ตัวเองเติบโตได้อะเพราะฉะนั้นแล้วเอจิจึงตอบตกลงกับศาสตราจารย์ไปว่าเขาจะแทรกซึมไปในองค์กรของ เอส โอ ซี ซึ่งศาสตราจารย์เขาก็รู้เหมือนกันว่างานนี้มันเสี่ยงมากแต่ถ้าเอจิคุงยินดีที่จะรับงานนี้ฉันก็ขอให้เธอโชคดีและถ้าเกิดว่างานนี้มันไปถึงจุดอันตรายเมื่อไหร่ผมก็จะยอมให้เอจิคุงถอนตัวอย่างไม่มีข้อโต้แย้งเลยซึ่งก็เป็นข้อตกลงระหว่างศาสตราจารย์แล้วก็เอจิที่จะให้เอจินั้นแทรกซึมเข้าไปในองค์กรครับซึ่งเอจิถือว่างานไวมากนะครับเขาไปหารหัสการสมัครงานจากของ เอส โอ ซี แล้วก็มีการติดต่อไปเพื่อที่จะสมัครงานไปเป็นคนในองค์กรครับซึ่งแน่นอนว่าการไปเป็นคนในองค์กรก็ต้องมีฝีมือระดับหนึ่งเนาะเอจิก็จะมีการเตรียมข้อมูลความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีแล้วก็เรื่องราวการเป็นแคคเกอร์ของเขามันสามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับ เอส โอ ซี ได้บ้างเขาก็จะมีการนัดหมายสัมภาษณ์กับทีม เอส โอ ซี ซึ่งเป็นการนัดสัมภาษณ์ออนไลน์นั่นเองครับระหว่างที่รอการสัมภาษณ์ก็จะมีการพูดคุยกับลูกามอนสนใจลูกามอนขึ้นมาว่านายเป็นดิจิมอนที่แปลกประหลาดดีนะเนี่ยจะว่าไปฉันสงสัยเหมือนกันนะว่าที่หน้าผากของนายเนี่ยมันคืออะไรซึ่งเอจิที่อยู่กับภาพ Hololive ของลูกามอนเนาะอันนั้นคือไม่ได้เป็นตัวจริงนะแค่จะเอามือไปเอื้อมจับหน้าผากของลูกามอนนะครับอยู่ๆลูกามอนก็แบบดูมีท่าทีหวงแหนหน้าผากนะครับไม่อยากให้เอจิสัมผัสแม้ว่าจะเป็นภาพ Hololive ก็ตามเนาะซึ่งระหว่างที่มีการเล่นๆหยอกๆกับลูกามอนไปอยู่นั้นก็มีเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นมาว่าเป็นเวลานัดสัมภาษณ์กับทีมงาน เอส โอ ซี แล้วซึ่งเอจิได้สัมภาษณ์กับทีมงาน เอส โอ ซี โดยที่ว่าไม่ได้เห็นหน้านะครับภาพที่ขึ้นคือเป็นไอคอนการประชุมออนไลน์อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีชื่อของผู้เข้าประชุมว่าผู้สัมภาษณ์เฉยๆเลยครับผมก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่เอจิจะเข้ามาทำงานกับ เอส โอ ซี ซึ่งการให้ความร่วมมือกับ เอส โอ ซี ก็จะสามารถทำได้หลายแบบโดยที่ว่าเอจิเองก็เป็นแครกเกอร์ที่มีประสบการณ์มาอยู่แล้วพอสมควรเนาะก็มีการพูดคุยกับผู้สัมภาษณ์โดยที่ว่าผู้สัมภาษณ์ของ เอส โอ ซี ก็จะสัมผัสได้ว่าเอจิดูแล้วจะเป็นคนมีความสามารถนะน่าจะทำงานกับองค์กรได้โดยที่ก็ได้รู้ว่าเอจิก็มีนามปากกาว่าแฟงในฐานะแครกเกอร์นั่นเองโดยเมื่อการสัมภาษณ์ค่อนข้างเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมงานตรงนี้เอจิก็จะมีการถามด้วยนะครับว่าถ้าผมเข้าไปในองค์กรแล้วต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้เจอกับทาทารอสเหรอครับซึ่งพอถามไปเสร็จแล้วทางผู้สัมภาษณ์ก็มีการตอบคำถามด้วยท่าทีระแวดระวังด้วยว่านายสนใจ leader ด้วยเหรอ leader เนี่ยเขาเป็นบุคคลระดับตำนานนะเขาไม่ได้พบเจอกับใครง่ายๆหรอกจะบอกให้ซึ่งขนาดคนที่สัมภาษณ์เอจิยังบอกเลยนะครับว่าเขายังไม่เคยกระทั่งได้ยินเสียงของทาทารอสเลยด้วยซ้ำครับเท่ากับว่าคนที่สัมภาษณ์เอจิเองก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้เป็นบุคคลระดับสูงของ เอส โอ ซี แต่อย่างใดนะครับก็บอกกับเอจิไปว่าถ้านายทำงานและเลื่อนขั้นไปเป็นผู้บริหารระดับสูงได้นายก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับ leader นะเออแต่ว่าก็คงต้องใช้เวลาหน่อยแหละทำให้เอจิก็กุมขมับเล็กน้อยว่าอืมงานนี้ดูท่าแล้วจะยาวแฮะแต่ถ้านี่เป็นวิธีการที่จะได้พูดคุยกับทาทารอสแล้วก็คงต้องใช้ความอดทนแล้วก็ทำงานตามที่เขาบอกไปก่อนสินะเนี่ยโดยเมื่อการสนทนากำลังจะจบลงทางผู้สัมภาษณ์ก็มีภารกิจให้เอจิได้ทำถือเป็นการทดสอบงานในฐานะเข้าองค์กร เอส โอ ซี นี้งานนั้นที่มอบให้ก็คือการไปสู่ Digital World แล้วก็ทำการสำรวจพื้นที่พื้นที่หนึ่งมาให้หน่อยถ้าเกิดว่ากระทำการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถือว่าผ่านแล้วก็จะได้เข้าสู่องค์กรอย่างเป็นทางการเอจิจึงตอบรับทันทีว่าเดี๋ยวผมจะไปปฏิบัติการแผนการนี้เองครับทางผู้ให้สัมภาษณ์ก็ต้องการเก็บข้อมูลไว้จึงขอสอบถามเอจิว่านี่เป็นแผนที่ที่เธอจะไปสำรวจนะขอทราบการตั้งชื่อภารกิจนี้ของเธอหน่อยได้ไหมว่าเธอจะตั้งชื่อภารกิจนี้ว่าอะไรเอจินึกชื่อไม่ทันแล้วก็หันไปหาลูกามอนจึงนึกชื่อขึ้นมาได้ทันใดแล้วก็หันไปบอกกับผู้สัมภาษณ์ว่าแผนหมาป่าครับผมจะไปสำรวจ Digital World ตามโจทย์นี้พร้อมกับดิจิมอนคู่หูของผมที่เป็นหมาป่าทางผู้ให้สัมภาษณ์เงียบไปเล็กน้อยคาดการณ์ว่าเป็นการตั้งชื่อแบบไม่ทันคิดจริงๆสินะเนี่ยแต่ใดๆก็ตามแล้วตรงนี้มอบหมายภารกิจให้กับเอจิไปสำรวจพื้นที่พื้นที่นี้ละกันและหลังจากที่จบการสัมภาษณ์เอจิก็ได้เตรียมการกับลูกามอนตอนนี้กำลังจะเปิดฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่เคยได้คุยกับศาสตราจารย์ริวเซนจิไว้ก่อนหน้านี้ฟังก์ชันนั้นจะมีชื่อว่า Mind Link นั่นเอง ซึ่งฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่เอจิไม่เคยใช้กับลูกามอนมาก่อน แต่ภารกิจนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องใช้ฟังก์ชัน Mind Link และนี่คือ Mind Link ครั้งแรกของเอจิกดปุ่มทำงาน หลังจากที่กดปุ่ม Mind Link บน Digimon Linker ร่างกายของเอจิก็สลบลงไป และหลังจากนั้นประสาทสัมผัสทั้ง ห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของเอจิก็ดับมืดลง และวาบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยภาพและความทรงจำต่างๆที่เอจิมี มีภาพสมัยเด็กของเขา มีภาพที่เขาเคยไปกินบาร์บีคิวริมแม่น้ำ มีภาพที่เขามีเพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่ง มีภาพของเขาที่เล่นกับพ่อกับแม่ และภาพทั้งหมดทั้งมวลมันซ้อนทับกันจนทำให้จิตของเอจิสับสนไปหมดและเมื่อเอจิได้สติกลับมา เขาก็โผล่มาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนั้นคาดการณ์ว่าไม่น่าจะใช่โลกมนุษย์ นี่เราทำ Mind Link สำเร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม เอ๊ะ ทำไมเราขยับตัวไม่ได้วะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวก่อน ทำไมร่างกายของเรามันขยับไปเองอะเอจิที่งงว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับการขยับตัวของเขา และสังเกตถึงความผิดปกติว่าทำไมภาพที่มองไปข้างหน้าเนี่ยทำไมมุมมองมันต่ำจังเหมือนเราไม่ใช่คนยังไงก็ไม่รู้ และเมื่อหันไปเห็นเงาสะท้อนจุดหนึ่ง เขาจึงได้เห็นว่าเขากลายเป็นดิจิมอนไปแล้ว และดิจิมอนตัวนั้นก็คือลูกามอนนั่นเอง ก็จบไปนะครับกับ part สองที่ทิ้งให้เห็นว่าเอจิเขาได้กลายเป็นดิจิมอนด้วยระบบของ Digimon Linker ที่เขามี นั่นก็คือระบบที่มีชื่อว่า Mind Link นั่นเองครับ Mind Link ตรงตัวนะครับผมคือจิตของเขาไปลิงก์กับดิจิมอนที่ชื่อลูกามอน แล้วก็มี part ที่ผมบอกไปแล้วว่าดิจิมอนเนี่ยเหมือนเขาอยู่ที่ Digital World อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาที่จะมีการพูดคุยสื่อสารกับเอจิ เอจิก็อาจจะมีการแบบว่าใช้พวกแบบ Hololize ในการที่จะแสดงขึ้นมาในโลกมนุษย์ แต่ว่าตัวของดิจิมอนเนี่ยอยู่ที่ Digital World การที่เขาเชื่อม Mind Link เข้ามานะครับก็เหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ร่างเดียวกับดิจิมอน แต่อันเนี้ยเอจิไม่ได้กลายเป็นดิจิมอนโดยสมบูรณ์นะครับในความหมายก็คือตามคำอธิบายเมื่อกี้ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีประสาทสัมผัสเดียวกับลูกามอนไปแล้ว แต่ว่าการขยับเคลื่อนที่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับยังเป็นตัวของลูกามอนอยู่ หมายความว่าเอจิจะได้ยินได้กลิ่นได้มองเห็นอะไรพวกนี้ผ่านประสาทสัมผัสของลูกามอนทั้งหมดนะครับผม อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องราวการไปสู่ Digital World ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในอนิเมะใดๆเลยครับผมแม่เจ้ามีการเชื่อมจิตกับดิจิมอนได้แบบนี้ซะด้วยนะครับผมอ่ะ part สองจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เดี๋ยวมาต่อกัน part สามกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye จ้า